เคลื่อนไหวของคณะหมอลำใจเกินร้อย ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจหลักเพจนี้นะครับ หรือช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งครับนะครับ หรือทุกๆช่องทางของคณะหมอลำใจเกินร้อย 10:23 นาทีของวันที่ 27 ตุลาคม ไลฟ์สดจากหลังเวทีหมอลำใจ ซึ่งวันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่บ้านสองพี่น้องครับ ตำบลบึงนคร อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด อยู่บ่ไกลจากเสลภูมิ แล้วก็อยู่บ่ไกลจากทวัดดินแดงนะครับ แล้วก็อยู่บ่ไกลจากตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเมื่อคืนนี้ทีมงานของเฮาทำการแสดงอยู่อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ เดินทางมา 400 กิโล แต่ตอนนี้ทุกระบบเฮาก็พร้อมแล้วนะครับ ทุกระบบก็พร้อมแล้วนะครับ สุดยอดอีหลี ผมต้องขอชื่นชมทีมงานคนเบื้องหลัง พี่น้องลูกหลานที่เฮ็ดงานเบื้องหลังให้ บ่ว่าสิเป็นโชเฟอร์ คนขับรถ เครื่องเสียง ไฟแสงสี หรือเวทีนะครับ ในทุกๆมื้อนี่เฮาสิมีความพร้อม บ่ให้เจ้าภาพได้ลำบากใจ บ่ว่าสิการรับงานที่ผู้จัดการเพิ่นรับไว้ บางงานมันจัดบ่ได้เนาะ มันก็อาจสิมีงานไกลแหน่ 300-400 กิโลก็มี แต่ว่าก็บ่เป็นปัญหา แล้วก็บ่เป็นความกังวลให้กับภาพ ทุกวันคือทุกอย่างพร้อม สลิงขึ้นครบ ไฮดรอลิกขึ้นครบ จอ LED ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเวทีหมอลำใจเกินร้อย และอุปกรณ์โปรดักชันต่างๆ ขึ้นครบหมดนะครับ ขึ้นทุกๆอย่างเลยนะครับ ไปงานใดก็พิสูจน์ให้พี่น้องได้เห็น สิบ่มีว่านั่งร้านขึ้นบ่ทัน เวทีขึ้นบ่ทัน สิบ่ให้กังวลว่าสลิงบ่มีหรือจอ L มื้อนี้คือน้อยแท้ คือบ่คือเก่า ไปไกลไปไกลไปบ่อนใดกะรูปร่างนะของปีที่ 9 ก็สิเป็นมาตรฐานเหมือนกันทุกๆวันนะครับ <coughs> มื้อนี้เป็นงานกฐินก็ยังเทศกาลกฐินคือเก่า เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบทักทายเสียงตามสายรายงานตัวครับ หน้าเวทีกับเจ้าภาพ ซึ่งปีนี้ผมก็อยู่วงตลอดครับ เพราะว่าบ่ได้รับงานอย่างอื่นครับ รับงานวงอย่างเดียว เดินทางมาตั้งแต่ลพบุรีเนี่ย ออกจาก คือเมื่อคืนบุรีแม่นบ่ครับ ก็นอนลงเวทีแล้วก็จ่ายเงินลูกน้องแล้วก็นอนอยู่ลพบุรีก่อน มาตื่นเที่ยงก็แยกกันกับคุณแอนอรดี ไปไผไปมัน ผู้หนึ่งก็ไปพิษณุโลกมื้อนี้นะครับ แอนไปพิษณุโลกแล้วผมก็มาหาพี่น้อง ครับ เอ้า ตัวเองยังไม่ขึ้นเวทีบ่ ว่ามันขึ้นเวทีแล้ว อัน เห็นว่าขึ้นเวทีทุ่มหนึ่งนะครับ ก็แยกกันตอนประมาณ ผมมื้อเช้านี่ผมก็บ่ได้นอนเลย เพราะว่ากังวลแบบว่าย้านแบบ คือจากลพบุรีไปพิษณุโลกไปที่งานของแอนนะฮะ ก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 4 ถึง 5 ชั่วโมง ลพบุรีมาร้อยเอ็ดงานผมก็ 4-5 ชั่วโมงเหมือนกัน ก็เลยเทิงย้านขับรถ บ่ได้หลับบ่ได้นอนเนาะ ผมก็ เอ้า พอกระเทินก็เลยบ่นอนเลย